ธิชาเป็นเป็นน้องใคร
จะนางที่บี
เป็นน้องพี่บิ๊ก เนาะ พี่บิ๊กเป็นอะไรลูก เฮ้พี่บิ๊กเป็นอะไร พี่บิ๊กเป็นเป็นหมาหรือคน ฮะ
คน
พี่บิ๊กเป็นหมาหรือคน
คน
คนได้ไงพี่บิ๊กก็ต้องเป็นหมานี่ลูก หมาไอ้บิ๊กอ่ะ ฮะ ธิชาเป็นน้องใครนะ
ลาพี่บิ๊ก
น้องพี่บิ๊กโอ้พี่บิ๊กเป็นหมา
ไม่ใช่พี่บิ๊กกินพี่
ไม่ใช่พี่บิ๊กเป็นพี่โอ้พี่บิ๊กก็ต้องเป็นหมานี่ลูกเป็นหมาหมาก็คือสุนัข
ไม่ใช่
ทำไมถึงไม่ใช่อ่ะ ฮะ พี่บิ๊กเป็นหมาพี่บิ๊กเป็นสุนัขนะจำไว้นะ พี่บิ๊กเป็นพี่ธิชา ว้า <laughs> ธิชามีพี่เป็นหมานี่หว่าใช่ไหม ธิชามีพี่เป็นหมาเป็นสุนัข หันหน้าดิใช่ไหม
ใช่
ใช่พี่พาย อืม